เป็นวันที่ลูกพิมพ์เนี่ยอยู่หน้ากำแพง
พิมพ์ทำไมหนูไม่สระผมมาลูก ผมมันขนาดนี้
ไม่ต้องอีหวานมึงไม่ต้องดูเดี๋ยวมึงจะต้องเห็นแล้วมึงจะต้องรักกูก็ เลือดต้องไหลจมูกต้องมา ตาต้องแตก แท้แดสวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะใช่ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ร้องข้ามกำแพงเหมือนเดิม อีกเช่นเดิม
รายการสุดรักของเรา
เป็นวันที่ลูกพิมพ์เนี่ยอยู่หน้ากำแพงซึ่งลูกพิมพ์เนี่ยร้องเพลงเพราะมากอยู่แล้วแล้วครั้งหนึ่งที่ลูกพิมพ์เคยออกร้องข้ามกำแพงตอนนั้นเป็นหลังกำแพงใช่ไหมแล้วหวานเนี่ยอยู่ที่ภาคใต้หวานเสียใจมากเลยแบบไม่ได้มาวันนี้นางมาอยู่หน้ากำแพงหวานเลยต้องมาดูนางซะหน่อยสิ่งที่ทำให้หวานชงนแล้วเนี่ยปกติเนี่ยพี่แอมก็จะส่งชุดมาให้หวานดูใช่ไหมว่าเอออีหวานชุดแบบนี้นะหน้าผมจะเป็นยังไงคราวนี้เอียมไม่ยอมส่งมึงมาดูเองเลยรับรองมึงต้องชอบมึงต้องรักเนี้ยแต่หลังๆลูกพิมพ์ก็มีความเซ็กซี่เซ็กเซลยั่วแย้วก็แย้วใจมาแบบ ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้เราไปดูกันค่ะว่าความสนุกในเทปนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญคือหลังกำแพงของน้องพิมพ์เนี่ยจะเป็นใครเราต้องตามไปดูเพราะว่าหวานก็ยังไม่รู้เหมือนกันและที่สำคัญอยากรู้เรื่องชุดด้วยว่าสวยป่ะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
วันนี้เขานัดเก้าโมงน้องมาเก้าโมง มากันกี่โมงคะแล้วมาถึงแล้วทำอะไรทำผม
ทำผม
เอาสูงเงี้ย
ก็แค่ขึ้นหัวอย่างเงี้ยเหมือนที่ลิซ่าเขาทำอ่ะ มันไอ้เก็บได้เก็บได้ได้เอาได้อยู่
สวย
อุ้ย
อะไรนะ
ไม่เตรียมพร้อมมาจากที่บ้าน
นี่ทำไมไม่แต่งเสร็จมาจากที่บ้านคะ
discuss กัน
reference คืออะไรแบ็ค
แบ็คพิง
อ่ะถ้าเป็นเปียอย่างนี้โอเค
ก็ฉันบอก
มาจากกลางหัวเนี่ยเหรอ
ก็ตอนแรกคุณบอกเอาอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึง
เรามาผสมกันทั้งหมดไง
ใช่ก็คือพิมพ์ปล่อยผมขึ้นหัวเป็นอย่างนี้แล้วก็ส่งมาอย่างนี้อีกอันนึงก็รวบเป็นอย่างนี้แล้วเป็นสองข้าง โอเคป่ะ แจกกลางเลยค่ะ
ค่ะเจ๊
นี่คือมาตรฐานของบ้านมิลเลียนนะเวลาจะออกงานทีหน้าผมจะมีปัญหาเยอะมาก
นี่มีเปียสองอัน
ใช่เป็นเปียสองอัน
นี่หนึ่งก้อน
จบ
อ่ะจบจบจบ
ส่งที่หนึ่ง
ไม่มีอันนี้โอเคเลย
พิมพ์ทำไมหนูไม่สระผมมาลูก ผมมันขนาดนี้ แชมพูต้องเข้าแล้วนะคะ
เราจะไปซ้อมกันก่อนนะคะจะมีส่วนของการ sound check นี่มาเป็นครั้งที่สองครั้งแรกก็คือมาเป็นหลังกำแพง
ตื่นเต้นมา
ตอนหลังกำแพงตื่นเต้นนะอันนี้ก็ตื่นเต้นกว่าเพราะรู้สึกว่า เราจะรู้จักคนหลังกำแพงปะวะ
ไม่แต่ว่ามันไม่ค่อยเครียดหรือเปล่าเพราะว่าเราสามารถเดินได้แบบ
ใช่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 ตอนนั้นรู้สึกก็แบบว่าเหมือนแบบเหมือนเป็นลูกเมียน้อยหรืออะไรสักอย่างก็เดินแล้วแบบ
ไม่พอจะเดาได้ไหมว่าหน้ากำแพงหลังกำแพงมันจะเป็นยังไง
มีความรู้สึกว่าจะเป็นนักร้องเขาบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามีลายภาษาเสียงมา หรือไม่ก็ต้องเป็นนักแสดงที่ร้องเพลงเพราะ
เรามั่นแค่ไหน
เราคิดว่าไม่ไม่ไม่พ้นสองข้อนี้
พี่พิมฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเราไม่ได้เป็นหลังกำแพงเนาะ
ไม่เคยอยู่ในสายตาไม่เคยอยู่ในหัวใจ สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
มันจะถึงพอดี
กินง่ายอยู่ง่ายนะครับพวกเรา
อันนี้คือผู้จัดการนะคะนักแสดงก็คือ
น่ารักไม่หนูเป็นเด็กไง
ข้อเข่าหนูยังแข็งแรงลูก
เออ
แล้วก็ข่าวเหรอวะ
น้ำผัก
กรอบกรอบกรอบก็ยังได้อยู่เพราะว่ากินคอลลาเจนต้องเยอะ
เอ๊
เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
ไม่สระผม
หนูสระผมมันทุกครั้งแล้วก็ต้องผิดหวัง
ทำไมมันต้องผิดหวังล่ะลูก
แม่กว่าจะเป่าแห้งในแต่ละคืนนะโอ้โห
ไม่เคยมีความรู้สึกนั้นเลยเพราะหวานแบบไม่เกินสิบนาทีเสร็จ
ฉีดสเปรย์เจอ product โอ้โหจะร้องไห้
นี่น้องพิมก็จะมาในลุคที่แบบไม่ใช่ลุคหวาน เพราะว่าชุดก็คือแบบ
ตลอดอยู่กับแม่แอมและแม่หวานไม่เคยได้ลุคหวานค่ะ
อย่าค่ะหลังๆอะเวลาเชียร์ส่งชุดมาให้ดูใช่ไหมนี่แบบโอ้โหพิมมันมันขนาดนี้เลยเหรอลูก
แต่วันนี้มึงยังมาให้กูดูชุดเลย ไม่ต้องอีหวานมึงไม่ต้องดูเดี๋ยวมึงจะต้องเห็นหรือมึงจะต้องรักกูก็แต่หวานคิดว่าหลังๆอะลูกลูกพิมพ์เขาโปมากหวาน
ไม่ใช่โปค่ะเซ็กซี่ค่ะ
หวานก็เลยคิดว่าหรือลูกพิมพ์ใส่ชุดว่ายน้ำของ Mers Official หรือเปล่า
แบบนี้เขาดีมากจริงๆเขาแบบออกมาผลิตต่อปีก็คือได้เป็นร้อยละ
ร้อยอะไรคะ
ร้อยบาทร้อยบาทร้อยบาท พอเราไปอยู่ตรงนั้นช่างก็บอกว่ากดดันพอเรานั่งมา
มาได้เลยมาได้เลย
พี่แอมต้องมาเหรอ พี่แอมต้องมา
มาได้เลยชินแล้วค่ะ
ความกดดัน
มาได้เลยค่ะ
คนเปล่า
ผมผมไม่รู้จักค่ะผมรู้จักแต่นางฟ้า
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนอะถามว่าไปบ้านหวานอยู่ไหน บ้านนางฟ้า
ใช่
ถามว่าทำไมหนูมีนางฟ้าไปถึงก็คือมีโคมไฟอยู่หน้าบ้านเขาก็เลยสถาปนาตัวเองว่า
บ้านนางฟ้า
หวานนอนคลุกกับเยี่ยวแมวอยู่นั่น
ช้ำใจ
เธอยังโดนซ้อมผ่านมาได้แล้วเลย
วนกลับมาเรื่องนี้ไม่หยุดเลยเนาะ
กูอยากให้แอมโดนซ้อมบ้างในชีวิตเนี้ยกูจะร้องมันไม่หยุดเลยเอาจริง
ถ้ากูเกิดอะไรขึ้นมา มึงคิดเอาละกันว่าใครจะเป็นคนชี้นำชีวิตมึง
มึงปอเต็กตึงเข้าน้ำแล้ว
แต่โดนซ้อมดูเขารักดีนะ
เฮ้ย
เคยโดนมาก่อนไง
โดนเหมือนกัน
ฉันจะเจอเพื่อน
เธอซ้อมถึงขนาดไหนรุนแรงถึงขนาดไหน
ไม่รุนแรงแบบน่ารักถ้าเราเคยโดนอีโต้ป่าอย่างนี้เลยน่ารักน่ารัก แต่เขาดูรักมันเป็นแสดงการแสดงความรักอย่างหนึ่ง
ไม่ถึงเรื่องผลอยากออก
ไม่ถึง
ว้าย ชีฟชีฟ เลือดต้องไหลค่ะจมูกต้องมา ตาต้องแตกค่ะ
ตอนเช้ มาด้วยพร้อม
ดินดอย
ตอนที่ผัวยื่นให้เรารู้สึกยังไง
รัก
รักรักเลย
เขาห่วงเรา
เขาห่วงเรา
โรเบิร์ตพูดถูก
ไม่รู้นังฝึกอะไรเลยเมื่อกี้แบบ
ลูกพี่อยากกระตือบ้างไหมลูก
ยูทูบชน ยูทูบเอาสิ
Brand ambassador ของซีรีประเทศไทยนะคะเพราะ global คือลิซ่าประเทศไทยคือลัสมีแก please welcome
พี่หวานอย่าลืมเชียร์น้องนะวอลเลย์บอลปีเนี้ย
เขาตีวอลเลย์บอลเหรอ
อยู่ลงไทยแลนด์ลีกนะ
ปีที่แล้วกูก็ตกใจ พี่หวานอย่าลืมเชียร์น้องนะคะก็ถามทำอะไรคะเห็นไปเทนอีเราก็บอกอีแก่
อันนี้ดารากี่คนคะ
หนึ่ง
แล้วมากันทำไมหกเจ็ดแปดคนคะอะไรขนาดนั้น
สร้างความล่าเริง
อ๋อใช่ปะอันนี้มาสี่ห้าคนทีนี้มาคนเดียวเลย
คนเดียวเอาอยู่ไง
เปียวมา
เดี๋ยวเจอกันพี่หวาน
สวัสดีค่ะ
เขาดูแบบเขาดูเครียดพอถามเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เครียดเขาตั้งใจก็เลยบอกไม่เคยเห็นตั้งใจก็เลยทักว่าเป็นเครียดไง
ไปยังไงเรา
เออเป็นยังไงเรา
แล้วแต่เลย
มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาอะบอกว่าเบิร์ด
เบิร์ดจะแก้จมูกลูกจมูกเนี้ยดีแล้ว ไม่อะแม่หนูแบบรู้สึกว่ามันเบี้ยวหนูต้องไปแก้มันตรง
แก้มาใหม่เบี้ยวเหมือนเดิม
เอาเบี้ยวเหรอ
ไม่เบี้ยว อันแรกมันไม่ได้เบี้ยว อันแรกมันมีสองแกนอยู่ในจมูกเดียว
นี่ปกติเขาทำคุณเอมมี่มาตั้งแต่สมัยเขายังละอ่อนคุณไอด้วย
ไม่คุณไอคือคนแรกของบ้านจนทุกวันนี้คุณไอไม่เคยได้คิวพี่โรเบิร์ตเลย
สามวันยังไม่ตอบ
อ่านแล้วไม่ตอบค่ะ
แล้วก็อ่านแล้วก็ไม่ตอบด้วย
เราเชิดเหรอ
ไม่เชิด ตอนนั้นเรายังเด็กเรายังติดเที่ยวอยู่
โอ้ยตอนนั้นติดเที่ยวตอนนี้ติดผัวค่ะ
ตอนนี้ไม่มีผัวให้ติดเลยค่ะ
มีก็คือวงจรเดียวกับพี่หวาน
อุ้ย
อุ้ย
เดินเป็นวงกลม
เป็นวงกลมวงนึงที่มันไม่เต็มวง
คุณโรเบิร์ตจ้างได้นะคะทำผมเจ้าสาวหัวละประมาณห้าหมื่น
สองพันห้า
record เลยนะ สองพันห้าร้อย เจ้าสาวค่ะ ตอนนี้ ดี เอ็ม หาคุณโรเบิร์ตได้เลยค่ะ เดี๋ยวเกรซขึ้นด้วยนะคะภาพข้างล่างแล้วบอกเขาเลยว่าเขายืนยันราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท
น่ากลัวมากๆ
น้องพิมสวยมาก
เดี๋ยวก่อนได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวนี้เขาได้ดิบได้ดีแล้วโอ้ยช่างผมแบบตัวท็อปเพราะว่าแบบทำแต่ดาราแบบใหญ่กว่าลูกๆบ้านเราจะได้คิวเขาก็คือยากมากจริง
หนูไม่มีวันลืมหรอกบ้านเนี้ย
ทำอะไร
จะดื้อนะ
เจอกันแรกๆแบบเป็นยังไงคะ
จำได้เลยค่ะ คนไหนอีโรเบิร์ตไหนดูหน่อยซิ
เออ
พอไปเห็นผม อันเนี้ยมึงจะเอาขึ้นหรือเอาลงเลือกเอาทุกอย่างนะจำได้ปะ
แล้วตอนนั้นทำไงทำทำไง
เอาขึ้นสิจบ พี่แอมไม่ไปงานด้วยนะ ไม่มีปัญหาเลย แต่พอนางไปปุ๊บ
ติดหลุดบ้างผมดีดบ้าง
ทุกงานทุกงาน
ทรงนี้สวยมากเลยโรเบิร์ตพี่แอมเปลี่ยนเป็นทรงนี้ได้ไหมคะตอนนี้ทันไหมเอ่ย
ไม่นะไม่ได้ติดเลยนะ
เพราะว่าโรเบิร์ตเขาแค่ปล่อยสิ่งที่เก็บไปถักเปียแกะออกมาหมดแล้วก็เก็บยุ่งๆแบบ
นะครับเปลี่ยนติดกาวนะไป
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผมเราต้องเปลี่ยนหน้าด้วยนะครับ
ไม่เปลี่ยนจริงเหรอฮะ
เออรอเล่น เวลามีมึงกับกูช่างหน้าต่างว่ามึงอยากจะบอก
ชิบหายละ
อีเหี้ยเงียบปากสักที
มึงกลับไป
จริง
ไม่แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะแสบไม่กลาง
ไอ้ยากละอันนั้น
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าตอนนี้ปัญหาที่เป็นว่าร่องแสบมันเบี้ยวอ่ะ ผมดำเลยโรเบิร์ต
ผมได้
เลย
เบรกสับใหญ่เลยนะ
หัวเราะเฉย
เปียอ้วนเหมือนอิม อะไรอ่ะ
ๆมันมันเปิดเสื้ออย่างนี้แล้วผู้ชาย
อียายกับอีใบเฟิร์นเนี่ยเคยชวนกูไปเที่ยวกับกับแก๊งนี้พี่หวานพี่หวานจะอยู่พวกมันได้หรือเปล่าทำไมบอกว่าแม่แต่เรามันเมาอ่ะหนูแก้ไพ่โรเบิร์ตเลยนะโยนกางเกงในมันขึ้นหลังคาบ้านไปเลย
มันจะมีอยู่สองอย่างคือโอเคเลยกับเลิกเขาไปเลย
เอามาสักทีเร็วรู้อยู่เนี่ย
เร็วจะได้เติม
ปิดบังกูอยู่นั่น โอ้โห เบรกไม่อยู่แล้วจริง กูถามอยู่บ่อยครั้งว่าทำไมต้องโปเท่านี้สะพรึงเขาแค่ถือว่าชอบ ไปค่ะ
ตัวแม่จริง Hwanjeab เลย
ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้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 
สู้ๆนะลูกพิม
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับน้องพิมพ์ครับ บรรยายสิ่งที่เห็นคือเป็นรูปริมฝีปากเหมือนแบบทาลิปสติกแล้วก็ไปจุ๊บกับอะไรบางอย่างอ่ะ
หรือว่าพี่ Hwanjeab จะไปแอบแต่งหน้าทำผมแล้วมาเซอร์ไพรส์แล้วหน้าก็เต็มชุดก็ได้ อ่ะไม่แน่
แอบยิ้มเมื่อเธอดีใจ แอบทุกข์เมื่อเธอเสียใจ
นอกสายตา ของเธอเป็นเรา
หน้ากระแพงไปไหนก็ไปค่ะไม่ต้องการทั้งนั้น
คือตอนนี้พิมพ์เล่นละครอยู่กับนิว
Hwanjeab Hwanjeab เออ
เป็นนักร้องหรือว่านักแสดงคะ
ชีวิตผมแสดงตลอดเวลาครับแม้แต่ตอนนี้ผมยังแสดงอยู่เลย
นี่ก็แสดงอยู่
ตกลงมีแฟนแล้วใช่ไหมเราอะ
ตอบไม่ดีไม่มีโอกาสจีบแล้วนะจ๊ะ
จะบินเหรอฮะพิมพ์หรือยังไงฮะ
เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
ทำไมเขววะทำไมไม่
ทำไมไม่รู้วะ
ทำไมไม่รู้พิมพ์เข้าใจแล้ว
มันเป็นอย่างนี้แหละครับ
ตอนนี้รู้สึกโง่มาก
คนใกล้ตัวแต่ทายผิดครับถือว่าเฟล
มาด้วยพระองค์เอง
ยังไงครับ
ไม่แล้วพิมก็พูดไปแล้วว่าคือนิววี่
ใช่ฉันก็คิดอยู่แล้ว
เราไม่เชื่อคำตอบตัวเอง
เออเนี่ย
ก็เขาแบบเราเขวเพราะ
อะยังไง
ใต้ต่ำตอนมันโมโหตัวเองอะเราเราเคยดูทีวีนะแล้วเขาถ่ายถูกแล้วอะแล้วโดนเขวแล้วก็คิดหรือเขา make เพื่อมันแบบดูมีอรรถรสวะ
ตกลง make ไหม
ไม่ make ว่ะพี่จริง
ในการติดต่อมาให้มันเป็นข้างหน้าเป็นพิษ
จริงๆยังไม่ว่างจริงนะ
จริงเหรอ
แล้วเนี่ยไปขอเก็บเข้ามาช่วงเวลาเนี่ยรีบวิ่งมาที่ผ่านมาคนอื่นคนอื่นคนพูดมาว่าไม่ว่างไม่ว่าง
เออดีใจ
อ่ะแล้วเป็นไงแล้วเปิดมาเป็นเขาเป็นไง
มันแบบแค่แบบฉันว่าแล้วอ่ะมันคือคำว่าแบบฉันว่าแล้วอ่ะแต่ว่ามันมันแบบมันหล่อแบบทุกคนก็คือหล่อเนียนไง
ถ้าพูดตรงๆเขาก็รู้ใช่ไหมถ้าบอกก็รู้หมด
จริง
อยากเข้าบ้านซุปตาค่ะอย่างนี้อยู่ได้ไหมถือว่าแปลกไหม
ตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดเป็นตัวที่อะไรรู้ป่ะเวลาพี่หวานขายแล้วลูกค้าบอกอ๋อไม่เป็นไรครับ
เวลาคริสมา
ตอนบิ๊กคริสมาคริสก็บีน้ำทิพย์ต้องมาบีน้ำทิพย์ต้องมากูบอกคริสหลังกำแพงมึงต้องเป็นผู้ชายบีน้ำทิพย์ไงผู้ชายยังจะมีน้ำทิพย์ตอนนี้มีน้ำทิพย์มาคิดหอวันอ่ะกูว่าพอกัน
อ่ะเป็นไงบ้างคะ
เมื่อกี้เห็นพี่บีถ่ายเป็นพี่คริสเวลาพี่คริสมาก็ถ่ายเป็นพี่บีเหมือนกันทำไมถึงนึกถึงพี่คริสอ่ะ
เพราะว่าเหมือนเราแบบว่าเป็นคู่จิ้นใช่ไหมมีคริสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้
เอาแค่ช่วงแรกช่วงแรกกล้องกล้องย้ายขึ้นมาปักบนเวทีได้เลย
อ่ะถามความรู้สึกจริงๆก่อนว่าอยู่หน้าเวอยู่หน้ากำแพงมันตื่นเต้นจริงปะ
เฮ้ยต้องบอกเลยนะว่าหลายๆคนอ่ะที่เราก็เป็นหนึ่งในคนที่รู้สึกว่าเวลาดูร้องข้ามกำแพงอ่ะบางทีอ่ะมันเมคเป้าวะมันเฮ้ยแต่มันเขวจริงตอนแรกเลยนะที่ที่ก่อนขับรถมาเนี่ยคิดว่าหรือว่านิวคิดที่ตอนแรกเลยจริง
แล้วพอลูกพูดมาปุ๊บว่าเป็นนิวว่าอ่ะอีพิมเก่ง
จริงเออแล้วถามจริงเซอร์ไพรส์ปะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่ตัวเองตอบผิดตอบผิดตอบผิด
ประโยคไหนของใครที่ทำให้เขว
ไม่ตอนที่เขาถามว่านิวไหนเอาแปลว่าเขานึกไม่ออกว่าเป็นใคร คือปกตินึกว่ามันจะมีแบบ reaction แบบ stun นิดนึงแบบทำไมทายถูกวะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันไม่มีเลยไงทุกคนคือนิ่งแล้วก็แบบ
เนียนเนียนแล้วเป็นยังไงเซอร์ไพรส์
ก็จริง
เซอร์ไพรส์ใคร
เซอร์ไพรส์ตัวเอง
อ่าวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ลูกพิมพ์ก็คือทายผิดไปอีกแล้ว ซึ่งไม่น่าจะผิดเลยด้วยซ้ำนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะร้องข้ามกำแพง อี พี ต่อไปของพวกเราค่ะว่าบ้านเราจะมีใครมาอีก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าชอบแบบไหนชอบคลิปแบบไหนอยากให้ทำร้องข้ามกำแพงกับใครอะไรเงี้ยก็ลองบอกมานะคะแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
สายตาของเธอตั้งไกลฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอสักวันเธอหันมองผ่านทางนี้แค่สักวินาทีเธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา